สวัสดีครับ พบกับ Channel Nikky TV ในเกม FM Mobile 2022 นะครับ ในซีรีส์เอ็มบัปเป้ย้ายมาแบดฟอร์ดนะฮะ เป็นแบดฟอร์ดแบบพาร์คเอเวนูครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร เอาเป็นว่าลีกล่างแล้วกัน จากเซฟที่แล้วนะฮะ ผมเล่นไปแล้วก็เอ็มบัปเป้ยิงไป 6 หรือ 7 ประตูเนี่ยครับจำไม่ได้ แล้วคราวนี้เซฟมันหาย ผมก็เลยมาเล่นใหม่ พร้อมแผนการเล่นใหม่นะครับ นี่ฮะ ได้แผนการเล่นมาจากกลุ่ม FM Mobile ครับใน Facebook นะฮะ ใช้แผนนี้เลยนะเนี่ยฮะตามนี้เลยนะครับ เซฟไปเล่นได้นะครับ ปั้นศูนย์หน้านะครับยิงกระจายนะครับเซฟนี้เอ็มบัปเบ้นะฮะ อันนี้ก็เป็น shape นะฮะเป็น overload แล้วก็เป็นแบบกว้าง tempo ปกตินะฮะแล้วก็เป็นอันนี้ balance defense ก็ตามนี้นะครับ ตามนี้เลยนะฮะใครดูไม่ทันก็ย้อนดูได้นะครับ ไปเล่นตามได้นะครับ attack ก็แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ส่วนการตั้งลูก set piece ลูก corner ฮะผมจะใช้สูตรนี้นะฮะของผมนะฮะ ก็เป็นเซนเตอร์สองฝั่งเป็น mark keeper นะฮะส่วนหน้าเป้าที่เราจะเอาไปโขกก็จะเป็น Attack Near Post นะฮะก็คือเอ็มบัปเบ้นี่นะฮะ การโจมตีก็เป็นแบบ เสาใกล้นะฮะ Near Post นะฮะเนี่ยฮะสองฝั่งเลยนะครับสองฝั่งเลยนะฮะ ไปฮะตอนนี้ก็ ในลีกครับอยู่อันดับ1ฮะชนะ11เสมอ3แพ้3ดูเอ็มบัปเบ้ยิงไป40ลูกแล้วฮะ แผนโหดจัดเลยฮะเอาจริงเลยลง20ยิง51ลูกฮะ ทุกถ้วยนะฮะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับสัก5แมตช์นะฮะผมว่าเอ็มบัปเบ้สามารถแบกแบดฟอร์ด ของผมเนี่ยขึ้นไป ได้นะผมคิดว่านะ เฮ้ยมาขอค่าเหนื่อยอะไร 8,000 บ้าหรือเปล่าโอ้โห ค่าเหนื่อยทั้งทีมยังไม่เท่าไหร่เลยฮะไปฮะเจอยอร์กซิตี้ฮะทีมที่ผมชอบเล่นนะฮะ ก็เป็นฝ่ายแบดฟอร์ดได้เคลียร์โอ้โห จำชื่อไม่ได้รู้จักเอ็มบัปเบ้ตัวเดียว แย่งบอลได้เปิดมา ลุกเบนแน่นนะฮะ ไปฮะ 1-0 ฮะนำยอร์กฮะ เล่น counter attack ไหม counter attack โอ้โห เห็นอะไรไหมฮะ speed ต้นความเร็วจัดจ้านมากฮะดูฮะโอ้โหแซงหิน 2-0ฮะเป็นบัปเบ้ยิง1ลูกแล้ว โอ้ยเป็นฝั่ง โดนทำฟาวล์ฮะไดสัน corner kick ของยอร์กซิตี้ ต้องเตะมาฮะ เอ็มบัปเบ้โอ้ล้ำหน้าฮะเอ็มบัปเบ้เซตเป็น complete forward นะครับผม ยิงกระจายฮะยิงนัดละ7ลูก5ลูกเนี่ยฮะโอ้โหแผนเนี่ยโหดเอาไปเล่นได้นะฮะ อุ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะโอ้โหไม่มี replay ด้วย โอ้โห แค่ เอาหลุดอีกแล้วให้เอ็มบัปเบ้ หลุดอย่างนี้ไม่เหลือนะครับเป็น elite striker นะฮะโอ้โห ดูฮะ ยืนระดับเดียวกันกับกองหลังเลยนะครับแต่ก็สามารถทำลายกับดักล้ำหน้า เข้าไปทำประตูได้เอ็มบัปเบ้ยิง2ลูกนะครับสำหรับครึ่งแรกนี้ มาเริ่มครึ่งหลังกัน เป็นฝั่งยอร์กซิตี้ได้เคลียร์ฮะ ขึ้นมา ยอร์กซิตี้บุกมาบ้างโอ้ยไดซันยิงครับประตูเซฟโอ้โหแล้วก็ดาบ2ไม่รอด ไมเคิลวูส โอ้โหเป็นประตูตีไข่แตกของยอร์กซิตี้นะครับ ตามมา1-4ยอร์กซิตี้บุกต่อฮะเอา โดนลูก2แล้วฮะ โอ้โห สู้กันมันหยดฮะเหมือนแมนยูว่าเอาเอ็มบัปเบ้มาฟรีคิกเฉยอ้าวโอเคไฟเซลเบทาเช่โอเคฮะ 5-2 แล้วตอนนี้ ฝั่งยอร์กซิตี้ขึ้นมาบ้างฮะโอ้โห ซีบูสกี้ 5-3 ฮะโอ้โหยิงกันแบบ ไม่แปลกนะครับที่เราจะโดนยิงเยอะเพราะว่าเราเซตเป็น overload ครับบุกเต็มที่นะครับเต็มสูบนะครับเดี๋ยวผมเซตลูกฟรีคิกใหม่ครับสำหรับ ไม่ใช่ลูก corner ใหม่นะครับ 5-3 ฮะ เอ็มบัปเป้ยิง42ลูกในลีกแล้วก็ตอนนี้ น้ำเดี่ยวครับ จ่าฝูง ไปเซตลูกตั้งเตะแป๊บนะฮะ corner set piece โอ้โห set piece เซตไว้หลายคนหน่อยนะฮะ อยากให้เอ็มบัปเป้ไปฟรีคิกครับเพราะเอ็มบัปเป้เป็นตัวสำคัญของเรา จุดโทษก็เอ็มบัปเป้แน่นอนฮะ นัดหน้าเจอ บูเซเล่ บูเซลี่อ่านไม่ออกฮะช่างมัน แต่ว่าเรามาใช้ editor ในการเพิ่มพลังฮะเพิ่มความฟินนะมาดูว่าฤดูกาลนี้เอ็มบัปเป้จะยิงกี่ลูกนะ ฮ่า ไม่ที่แล้วก็ยิงไป2ลูกนะครับ เฮ้ย ใครโดนใบแดง โอ้โหทีมเขาฮะตกใจหมดแบดฟอร์ดสีแดงนะฮะ เอ็มบัปเป้ใส่เบอร์35นะ บุกมาสวอตเอ็มบัปเป้ฮะโอ้โหยืนคนเดียวหนึ่งๆฮะ การเช็คล้ำหน้าการยืนตำแหน่งไม่มีที่ติแล้วครับสลัดหลุดตัวประกบโอ้โห สมบูรณ์แบบฮะ เดี๋ยวฤดูกาลหน้าขึ้นชั้นไปเดี๋ยวผมจะ ดึงเควินเดอะบอยมาเป็นกลางรุกนะฮะมาดูกันว่ามันจะ โหดขนาดไหนอะเอ็มบัปเป้ยิงไกลโอ้โหเฉียว ได้บุกอยู่ฮะเก็บบอลมาโอ้โหยิงไกลฮะตัวนี้อีกแล้ว เบทเช่เบททัชแล้วกันผมว่าไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ จบครึ่งแรกครับแบดฟอร์ดนำไป2-0ครับยิง5ตรงกรอบ2ครับ เป็นประตู2ลูกเลยโอ้โหเอ็มบัปเป้ก็ยิงอีกแล้วอีกตามเคย ถึงหลังฮะเริ่มมาเป็นฝั่งแบดฟอร์ดได้เขี่ยลูกฮะโอ้โหเล่นเร็วไม่เข้า ตันเซฟไว้ได้ฮะ เป็นฝั่งโอ้ยทำฟาวฮะใบแดงเหมือนกันนะฮะเกมนี้ใบแดงไป2คนแล้วนะฮะไม่ปรับแผนฮะ บุกแหลกเช่นเดิมนะฮะนำอยู่2ลูกนะ แบดฟอร์ดได้บุกบ้างเอ็มบัปเป้โอ้โห ติดนะฮะ โอ้โหเป็น สวนกลับขึ้นมาได้ลูกคอร์เนอร์เอ็มบัปเป้ว่าไง ส่ง กระชาก ลากเลื่อยสุดจัด เอ็มบัปเป้เรียบร้อยฮะลูกที่2ฮะประตูที่55ในฤดูกาลนี้นะฮะ ดูฮะโอ้โห จี๊ดจ้าโจะจะมากฮะ เอาทางฟาวอีกโดนใบแดงอีกไหมนะ คอร์เนอร์ฮะดูลูกนี้เอ็มบัปเป้โอ้โหไม่เข้าฮะจบเกมไปฮะแบดฟอร์ดชนะ3-0นะฮะประตูจากเอ็มบัปเป้2ลูกนะครับผม ยิง11ตรงกรอบ6เป็นประตู3ประตูนะฮะโอ้โห นำที่1นะฮะเลื่อนชั้น 100% ครับฤดูกาลหน้าเดี๋ยวดึงเควินเดอะบรอยมาเป็น คนป้อนบอลให้คีเรียนเอ็มบัปเป้ คีเรียนเอ็มบัปเป้ โอ้โห อะไรเนี่ย Player of the Year ของเป็นของ ฝรั่งเศสนะ คือเทพที่สุดอะ โอ้โหฤดูกาลที่แล้วยังอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่เลย <laughs> โอ้ชนะเบนเซม่าแล้วก็พ็อกบานะฮะตอนนี้มาแบกแบดฟอร์ดนะ ฮะนัดต่อไปฮะเอานัดต่อไปเจอยอร์กซิตี้อีกแล้วเอาเพิ่งเจอกันไปเมื่อกี้ตารางแข่งยังไงครับเนี่ยแต่ว่า ครั้งนี้ไปเยือนนะฮะ มาฮะไปเยือนแบดฟอร์ดซิตี้เอ้ยไปเยือนยอร์กซิตี้นะฮะ เซนเตอร์นะฮะ โอ้โหแบ็คเดี๋ยว ใครเป็นใครเนี่ยโอ้โห ไปฮะไม่พูดทำเพลง เริ่มขี่ฮะเป็นฝั่งแบดฟอร์ดได้ขี่นะครับผม ก็บุกกันอยู่นะฮะ โอ้โหยอร์กซิตี้โอ้โห ยอร์กซิตี้เป็นทำประตูขึ้นนำไปก่อนนะฮะ แบดฟอร์ดเสียบอลกลางสนามนะฮะ เป็นฝั่งแบดฟอร์ดบ้างเอ็มบัปเป้ฮะบอลตกใส่เท้าแล้วก็ ซัดไปแบบตัดสินใจเร็วมากฮะ ดูดิโอ้โห มันก็โหดไป นี่ฮะลูกเสาแรกโอ้โหลูกเสาแรกไม่ได้ครับ คนเปิดไม่ดีฮะเดี๋ยวเควินเดอะบรอยมารู้เรื่องยอร์กซิตี้มาบ้าง ไรโอ้โหประตูใครวะเนี่ย เจ็บเฉย เอาด็อกเกอร์ตี้ลงไปนะฮะโอ้โหเล่นไม่ได้ AMC หา AMC ก่อนนะโอ้โหต้องใช้ DM ธรรมดาไม่ได้อีก ไม่มีนะฮะกลางลุกไปแล้ว จบครึ่งแรกนะฮะเสมออยู่ 1-1 นะ ยิง4ตรงกรอบ1เป็นประตู1ครับเหมือนกันกับยอร์กซิตี้เลยนะครับ ไปครึ่งหลัง ยอร์กซิตี้ฝั่งได้เคลียร์เอาตัดบอลได้ ยิงเลยครับโอ้โหเรียบร้อยนาทีแรกครับของครึ่งหลัง ดีแลนด์มอตตี้เฮนรี่ฮะดูดิ โอ้โหแบ็คขวาเขาเสียบอลนะฮะ คาเท้าเลยฮะ นำ 2-1 นะฮะตอนนี้ เอา 2-2 ฮะเรมี่ลองดอน โอ้โหเสียบอลกลางสนามเป็นประตูโดนทำประตูตลอดครับ แหม่ นาที74แล้ว 75 76 77 78 80 81โอ้โหไม่ยิงกันเลยนะฮะ ไม่มีไฮไลท์อ้าวเป็นไฮไลท์มาครับส่วนกับเร็วคีเลียนเอ็มบัปเป้ฮะลูกเดียวอย่างนี้จะไปรอดยังไงล่ะครับผม ดูฮะโอ้โหอย่างคม อันนี้ก็ยิง2ลูกแล้วนะเอาเป็นฝั่งยอร์ซิตี้บุกมาบ้างจะเสมอ 3-3 บ้าง corner counter attack ไหม โอ้โหเก็บบอลได้หมดนะเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ไม่เข้า เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ฮัตชิวไปแล้วมั้งครับเรียกบ่อยเหลือเกิน เอาครับ โอกาสสุดท้าย โอ้โหเอ็มบัปเป้ไม่ยิงเมื่อกี้โอเคฮะจบเกมฮะก็สามารถเอาชนะยอร์กซิตี้ไปได้อีกครั้งครับ3-2นะประตูจากเอ็มบัปเป้2ลูกนะครับยิง11ตรงกรอบ3เป็นประตู3ลูกเลย โอ้โห โหจัดประหลัดบอกแล้วก็นำดาวซัลโวอยู่ที่46ประตูนะครับ นัดหน้าเจอเชสเตอร์นะฮะ หินออกไป เอาใครเป็นสำรองตัวนี้เนี่ยผมยืมมาหลายตัวเลยนะครับ ยืมอย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวไปยืมอีกดีกว่า มาฮะเหลืออีก2นัดครับสำหรับคลิปนี้นัดนี้ก็เจอเชสเตอร์นะครับ เป็นบ้านนะครับแข่งในบ้านนะก็ชนะรัวๆนะครับเอ็มเบ้เป็นแบกไปเดี๋ยวแบก ขออนุญาตกินน้ำแป๊บนะฟรีคิกฮะ กูชี่ เอ็มบัปเบ้ไหมเสาแรกโอ้โหเปิดไม่แม่นเลยนะฮะ เชสเตอร์บุกบ้างโอ้โหเรียบร้อยโดนนำ 2-0 ฮะเอ้ย 1-0 จอชเวริง เพ่ เดี๋ยวต้องเสือเอ็มบัปเบ้ชิบข้ามหัวโอ้โห ตามมา1-1ฮะ นี่ฮะอย่าให้หลุดเดี่ยวนะฮะ โอกาสเข้าส่งมาเอ้าสวอนส่งไหมไม่ส่งครับโอ้ไม่ส่งเอ็มบัปเบ้หน่อยเพื่อน จอชสวอน คีเรียน เอ็มบัปเบ้ทีที่31ก็จบครั้งแรกไปฮะยิงถึง7นะครับตรงกรอบแค่1แล้วก็เป็นประตู1ลูกแค่นั้นเองเอ็มบัปเบ้ฮะมาเริ่มข้างหลังกัน คิดว่าจุดโทษฮะ เอา ไอตัวนี้โดนใบแดงเฉยฮะสวอนแล้วก็เสียฟรีคิกเชสเตอร์โอ้โหโดนโขกเข้าครับจอชแวริงตัวเดิมนะครับ โดนนำ 2-1 ครับ เอ็มบัปเบ้ โอ้โห บอลถึงเป็นเข้านะฮะ 2-2 มาอีกลูกฮะเอ็มบัปเบ้แฮตทริกฮีโร่เหมือนคริสเตียโนโรนัลโดเมื่อวานนะ ตุ้ม ยิงได้หมดนะฮะทุกรูปแบบฮะนำ 3-2 แล้วเฉยเลยฮะ โอ้โหเดอะแบกของแบดฟอร์ดนะฮะเอาเข้าง่ายจัง อะไรครับเนี่ย โอ้โห เฉย บุกต่อฮะเอ็มบัปเบ้ไม่เข้าไม่ยิงหรอเพื่อนแถว2เมื่อกี้ โอ้โห โอ้โหจะโดนอย่างเดียว counter attack บุกฮะเรียบร้อยโอ้โหล้ำหน้า นิดเดียวฮะ ถ้าลูกกับดักเชฟหน้าไปเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นลูกที่4ได้นะ นิดเดียวฮะโอเคฮะจบเกมก็เสมอไป3-3ฮะ แบดฟอร์ดบุกเยอะกว่านะครับ ยิง13ตรงกรอบ4เป็นประตู3ลูกฮะเป็นประตูของเอ็มบัปเบ้ทั้งหมดนะครับแฮตทริกนะครับนัดนี้นะฮะ ปาเธอ เซาพอร์ตนะฮะเซาพอร์ตอยู่ที่9ครับฟอร์มกำลังไม่ดีเลยนะครับตอนนี้5นัดแพ้ถึง4ครับชนะ1ครับเซาพอร์ตมายืมตัวฮะ มาฮะได้ตัวใหม่มาหลายตัวเลยฮะ ตัวไหนเก่งกว่ากัน ตัวนี้นี่ตัวยืมเก่งกว่านะ แมทเชอร์ แมทเทอร์เล่นซ้ายเหรอ โอเคฮะนัดสุดท้ายของ EP นี้นะฮะ มาดูกันว่า เจอเซาท์พอร์ตจะ สามารถชนะได้หรือเปล่านะฮะ ยืม ตัวนักเตะอีก3คนนะไป เซาท์พอร์ตเคลียร์นะฮะ โอ้โหแล้วก็ทำฟาวไปยังไม่ถึงนาทีเลยฮะ เป็นฝั่งแบดฟอร์ดบุกเอ็มบัปเป้โอ้โห ลูกที่61ของดูการดูฮะเปิดสวยมากครับแบ็คขวาเราฮะ นำนะ 1-0 ครับอย่างรวดเร็วนะฮะฟรีคิกเอ็มบัปเป้ลูก2โอ้โห มาแล้ว นัดนี้ฮะฟรีคิกก็ได้ ยิงก็ดีโหม่งก็ดีนะฮะโอ้โห ค่อนข้างครบเครื่องนะฮะ ถ้าเป็นตัวจริงแบดฟอร์ดก็กรี๊ดตายฮะได้เอ็มบัปเป้ โดนบุกเอาเรียบร้อยฮะทิกฮะอย่างรวดเร็วฮะดูไม่ทันนะมันเร็วจัด ดูฮะเอ็มบัปเป้โอ้โหดูดิโอ้โห สุดจัด สุดจัดเอ็มบัปเป้อีกโอ้ไม่ใช่ฮะเป็นเบสทัช ไม่เอ็มบัปเป้ไม่มายิงฮะ 4-0 แล้วฮะอย่างรวดเร็วแล้วนาทีที่24อยู่แล้วครับผม เอาเสียบอลฮะเอ็มบัปเป้ ลูกที่5ลูกที่4ของตัวครับสำหรับนัดนี้นะฮะ โอ้โหเปิดจากริมเส้นนะ ยิงกระจาย เป็นฝั่งเซาท์พอร์ตฟรีคิกโอ้โหโดนเหมือนกันนะฮะ แจ็คเบนบริดจ์ ยิงกันนำ โดนบุกฮะเซาท์พอร์ต จะตามมาหรือเปล่าฮะ ลูกคอร์เนอร์ ตัดบอลได้ โอเคฮะจบแล้วครึ่งแรกครับนำอยู่5-1ฮะเอ็มบัปเป้ยิง4ลูกเลยนะครับยิงทีที่3ที่10แล้วก็15แล้วก็29นะฮะ ยิงไป7ตรงกรอบ5เป็นประตูทั้ง5ลูกเลยนะครับโอ้โหปะครึ่งหลัง เป็นฝั่งแบดฟอร์ดได้เคลียร์นะฮะโอ้ หลุดไหม ได้บุกอยู่นะเอาโดนตัดบอลเอาตัดบอลได้เอ็มบัปเป้โอ้ติด ล้ำหน้านะฮะ แบดฟอร์ดได้บุกอยู่อย่างต่อเนื่องเปิดยิงไกลไม่เข้าฮะ มอนโกเมอรี่ฮะเซฟ โอ้โหลูกเดี่ยวครับเรียบร้อยฮะ 5-2 ฮะ น่าจะเช็คล้ำหน้าพลาดฮะลูกนี้หลุดมาตรงกลางระหว่างเซนเตอร์ คู่เซนเตอร์นะ จะมีลูกที่5สำหรับเอ็มบัปเป้หรือเปล่าครับก่อนหมดเวลาโอ้เราก็ทดเจ็บไปแล้ว จบไปแล้วฮะ สำหรับครึ่งหลังฮะ ทำประตูเพิ่มไม่ได้ฮะ จบไปที่สกอร์2-5นะครับเอ็มบัปเป้ยิง4ลูกเลยนะฮะ โอ้โหมาเรามาสรุป EP นี้กันนะครับว่าสถิติเอ็มบัปเป้เป็นยังไงบ้างนะฮะ เอ็มบัปเป้นะครับ ตอนนี้ลงไป25นัดนะฮะ ยิงไป64ลูกครับทั้งหมด ผมมั่นใจว่าทะลุ100ลูกแน่ๆครับสำหรับเอ็มบัปเป้ที่ย้ายมาอยู่แบรดฟอร์ดนี้ เรามาดูสถิติในลีกกันนะฮะ ที่ในลีกแบรดฟอร์ดตอนนี้นำอยู่ฮะ จ่าฝูงครับห่าง7แต้มนะค่อนข้างที่จะได้เลื่อนชั้นชัวร์ๆอยู่แล้ว ยิงในลีกฮะดาวซัลโวลีกก็อยู่ที่53ลูกนะ ที่2แค่13ลูกเองนำถึง40ลูกนะฮะโอ้โหฮะ โอเคฮะจบไปแล้วฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาลง EP 3ครับว่า เอ็มบัปเป้ จะยิงไปเท่าไหร่ครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับโอเคฮะถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับว่า รู้สึกยังไงและอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับโอเคฮะไปแล้วครับสวัสดีครับผม